สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับครูยิม The New Gym Club นะครับ วันนี้นะครับครูยิมมีข่าวดีจะแจ้งให้กับผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆทุกคนทราบนะครับ ว่าตอนนี้นะครับครูยิมนะมีการสอนนอกสถานที่เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ทุกคนคงงงนะครับว่าเอ้ยทำไมครูยิมต้องไปสอนนอกสถานที่เหรอณตอนนี้นะครับและสอนนอกสถานที่ตอนนี้คืออะไรนะครับก็วันนี้ครูยิมนะครับมาแจ้งผู้ปกครองก่อนนะมาแจ้งเด็กๆให้ทุกคนรู้ก่อนนะครับในการดูคลิปอันนี้นะครับสาเหตุว่าทำไมถึงมีคอร์สการสอนนอกสถานี
การสอนนอกสถานี
ขึ้นมานะครับครูยิมต้องชี้แจงก่อนนะว่าสถานการณ์ณตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 นะสถานการณ์ณตอนนี้มันก็ค่อนข้างรุนแรงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับแล้วก็โรงยิมของครูยิมนะครับตอนนี้ก็ไม่สามารถเปิดสอนได้
โรงยิมของครูยิมนะครับ ตอนนี้ก็ไม่สามารถเปิดสอนได้นะครับ
ปิดตามคำสั่งของทางภาครัฐนะ ปิดตามคำสั่งของทางภาครัฐนะครับที่เขาแจ้งให้เราล็อกดาวน์นะครับให้เรางดเดินทางนะครับงดเปิดกิจการงดสร้างรายได้นะครับให้เราไม่มีรายได้นั่นเองนะครับก็คือนี่คือนโยบายของทางภาครัฐนะครับซึ่งมันก็ดีนะที่เราแบบค่อนข้างเป็นห่วงเนาะว่าถ้าเราเปิดแล้วมันก็จะทำให้เราเป็นแหล่งแพร่เชื้อหรือเป็นคลัสเตอร์ใหม่หรือเปล่าหรืออะไรพวกนี้นะครับ <laughs> ไม่ใช่นะ <laughs> ก็จริงนะครับตอนนี้ครูยิมก็ได้ปฏิบัติตามของมาตรการของทางภาครัฐนะครับว่าให้เราปิดกิจการนะครับตอนนี้ครูยิมก็ปิดมาตั้งแต่ตอนเดือนเมษาแล้วนะครับจนถึงณตอนนี้ก็ยังไม่มีแนวโน้มเลยว่าจะได้เปิดนะครับทีนี้ครูยิมก็เลยมองว่านะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือจะให้ครูยิมเปิดคอร์สสอนออนไลน์นะครับถามว่าครูยิมสอนออนไลน์ได้ไหมสามารถสอนได้ครับแต่ครูยิมเป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยนะครับเพราะว่ากีฬายิมนาสติกเนี่ยเป็นกีฬาอันดับหนึ่งของโลกนะครับที่ค่อนข้าง อันตรายมากๆนะครับถ้าเราสอนออนไลน์ไปแล้วเนี่ยนะครับจะทำให้เด็กเกิดอันตรายได้หรือเกิดการบาดเจ็บได้นะครับครูยิมก็เลยว่าช่วงนี้เด็กๆก็อยู่บ้านด้วยนะครับไม่อยากให้แบบอยากให้ออกกำลังกายนะได้มีกิจกรรมในการเล่นอยู่บ้านคลายเครียดอะไรพวกนี้บ้างนะแต่ทีนี้นะครับถ้าโรงยิมครูยิมจะเปิดสอน private นะครับมันก็จะลำบากละเพราะว่าในการสอน private ที่โรงยิมของครูยิมเนี่ยนะต้องให้ผู้ปกครองเดินทางมานะ
ครับเดินทางพาเด็กๆเดินทางออกจากบ้านนะครับออกมาเดินทางพาเด็กมาเรียนที่โรงยิมอย่างเงี้ยนะครับ
เปล่าทำให้ผู้ปกครองปลอดภัยหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะครับและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้เราก็ต้องปิดโรงยิมนะครับตามมาตรการของทางภาครัฐด้วย ครูยิมก็ว่าเอ้ยตอนนี้ครูยิมอ่ะได้รับวัคซีนแล้ว2เข็มด้วยนะครับแล้วก็ครูยิมมีการตรวจโควิดทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับจากไอตัว test นะครับที่ล้วงจมูกนะครับก็เลยว่าเฮ้ยถ้าเราอ่ะตัวเราเองอ่ะไปสอนนอกสถานที่ไปสอนที่บ้านเนี่ยมันน่าจะปลอดภัยมากกว่านะครับ ก็ปกติแล้วนะครับครูยิมก็จะมีสอนแต่ก่อนนะครูยิมก็มีสอนนอกสถานที่แบบนี้นะครับมีสอนตามโรงเรียนบ้างนะครับมีสอนตามบ้านเด็กๆบ้างนะครับก็แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยงานครูยิมเยอะมากแล้วก็ได้พักไปก็ประมาณเกือบ2ปีแล้วมั้งที่ครูยิมไม่ได้ไปสอนตามบ้านเด็กๆนะครับแล้วก็ครูยิมมีสอนว่ายน้ำได้ด้วยนะครับสอนว่ายน้ำพื้นฐานได้นะครับผู้ปกครองที่คนไหนนะครับมีสระว่ายน้ำส่วนตัวมีอะไรอย่างนี้ก็จะให้ครูยิมไปสอนนะครับพื้นฐานว่ายน้ำนะครับในการดำน้ำในการว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์ท่ากรรเชียงท่ากบท่าอะไรอื่นๆนะครับก็สามารถติดต่อครูยิมได้มาเหมือนกันนะครับครูยิมไม่ได้สอนว่ายน้ำมานานมากแล้วน่าจะ 4-5 ปีได้แล้วมั้งที่แบบสอนเลยนะครับเพราะครูยิมกลัวดำนะแต่ นะครับทีนี้การสอนนอกสถานที่เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ในการสอนนอกสถานที่ก็คือครูยิมก็จะเดินทางไปสอนตามบ้านของเด็กๆนั่นเองนะครับทีนี้จะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ที่นอนแบบว่านิ่มๆหรืออะไรแบบนี้บางๆหน่อยก็ได้นะครับหรือถ้าผู้ปกครองที่ไหนมีแผ่นจิ๊กซอว์หรือว่ามีเบาะมีแทมโพลีนอะไรอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถแบบว่าใช้สอนนอกสถานที่ได้เลยนะครับส่วนถ้าผู้ปกครองคนไหนมีพื้นที่นะครับมีพื้นที่เนี่ยครูยิมขอพื้นที่อย่างน้อยเนี่ยนะครับก็ประมาณ3 คูณ 3 เมตรก็ได้นะครับ3 คูณ 3 เมตรเนี่ยครูยิมก็สามารถสอนนอกสถานที่ได้แล้วนะครับส่วนถ้าผู้ปกครองไม่มีเบาะหรือไม่มีอุปกรณ์อะไรเนี่ยครูยิมก็มีเบาะไปให้นะครับสามารถขนท้ายรถเบาะครูยิมเอาไปให้ได้เลยนะครับทุ่มเต็มที่นะครับส่วนหลักสูตรในการเรียนการสอนนอกสถานที่นั้นครูยิมก็จะเน้นไปเรื่องของการเสริมสร้างสมรรถภาพก่อนนะครับแล้วก็อาจจะเป็น basic พื้นฐานยิมนาสติกต่างๆนะครับพวกม้วนหน้าม้วนหลังหกสูงล็อกเวียนนะครับหรือเด็กที่ advance หน่อยครูยิมก็สามารถสอนให้เด็กเขาตีลังกาได้นะครับก็คือเล่นพวกลังกาหน้าลังกาหลังลอดอฟอะไรพวกนี้ฟิกแบ็กได้นะครับก็ผู้ปกครองคนไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่ Line OA ของครูยิมได้เลยนะหรือใต้ลิงก์ YouTube Facebook อะไรก็ได้นะพี่ครูยิมลงอันนี้นะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้ครูยิมมีโปรด้วยนะครับมีโปรโมชั่นด้วยนะครับปกติแล้วอ่ะครูยิมจะสอน private จะคิดชั่วโมงละ 1,000 นะครับ 1,000 บาทต่อชั่วโมงนะต่อคนนะครับตอนนี้ครูยิมนะครับจะลดให้พิเศษนะครับอีก200 บาทนะครับเหลือแค่800 บาทเท่านั้นนะครับพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลนะครับก็สามารถติดต่อครูยิมเข้ามาได้นะว่าอยากให้ครูยิมเข้าไปสอน ที่บ้านนะครับหรือที่ไหนก็ได้ที่เหมาะสมในการให้เด็กๆได้ฝึกนะครับก็มีสนามหญ้าหน้าบ้านก็ได้นะครับหรือมีพื้นที่หน้าบ้านหน่อยนึงให้ครูยิมได้ฝึกเด็กๆได้นะครับอันนี้ก็สามารถเตรียมได้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะหลักสูตรการสอนนอกสถานที่ของครูยิมนะครับผู้ปกครองคนไหนสนใจก็สามารถติดต่อครูยิมได้เลยนะครับ 2879 นะครับ หรือ Line OA นะครับ Line OA ของครูยิมจะทิ้ง ไว้ด้านล่างลิงก์ YouTube หรือ Facebook หรืออะไรก็ได้ที่ครูยิมลงนะใน Instagram ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากติดตาม YouTube ช่องของครูยิมด้วยนะครับ The New Gym Club นะครับผมและฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับครูยิมด้วย และกดไลค์เพจของครูยิมด้วยนะครับสโมสร The New Gym Club พระราม 5 นะครับ โอเคก็วันนี้จบเพียงแต่เท่านี้แล้วก็ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามนะครับ ไว้เจอกันที่บ้านนะครับ เด็กๆ บ๊ายบาย